เราจะนิยามคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เราควรจะเรียกเขาว่าอะไร และก็ให้พี่แดนนี่ช่วยอธิบายให้เข้าใจตรงกันนิดหนึ่งค่ะ
หลักการเรื่องเพศสภาพเนี่ยจริงๆมันมาเริ่มต้นมาจากหลักการของ
ค่ะ
WHO ก่อน องค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าเขาจะถอดถอนคนรักเพศเดียวกันเนี่ยออกจากบัญชีจำแนกโรคตั้งแต่ปี 2533 ละแล้วก็บอกคนที่เป็นหญิงข้ามเพศชายข้ามเพศเนี่ยไม่ได้เจ็บป่วยทางจิตนะแล้วก็มันก็เลยมีการมีหลักการที่นำเสนอเรื่องนี้ไปสู่หลักการกติกาสากลต่างๆ หลักการยอกยากาตาต่างๆจนกระทั่งเขามาคิดเรื่อง
อืม
ข้อจำกัดของสาธารณสุขโลกให้เห็นว่าคนเราอยู่ในเพศ4มิติเท่านั้นเองก็คือหลักของ SOGIESC เท่านั้นเอง คือ sexual orientation คือรสนิยมทางเพศอ่ะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
gender identity แล้วก็
อืม
I ก็คือ intersex นะครับแล้วก็
ค่ะ
S ก็คือ sex characteristic ก็คือคุณสมบัติที่เกี่ยวกับเรื่องคนที่จะมีทั้งสองเพศได้แล้วก็ non binary แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
มันคลี่ได้ง่ายๆ ก็คือเรื่องของ GI ก็คือเรื่องของเจตจำนงอ่ะก็คือหมายความพูดระหว่างคำว่าคนที่เป็น
อืม
male กับ female อ่ะ คือเพศชายกับเพศหญิง
ชายกับหญิงอา
แล้วก็บีดเป็นสเปกตรัมออกไปนั่นคือเขาเรียกว่า
ค่ะ
gender identity แต่พอเราพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
เพศที่เรามีจิตสำนึกเราเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ
อืม
woman กับ man เพราะงั้นคนที่เป็น male ก็ไม่ใช่เป็น
อา
man นะ female ก็ไม่ใช่เป็น woman เป็นขยงกันได้ไงเรื่องของเพศกับเรื่องของความเป็นหญิงความเป็นชายมันคนละส่วนกันนะคะแล้วเราก็พูดไปถึงเรื่องของรสนิยมก็คือ
อ๋อค่ะ ค่ะ
hetero กับเครื่อง homosexual ด้วยใช่ไหมคะแล้วเราก็พูดถึงเรื่อง
อืม
feminine กับ masculine อีก คือในสี่มิติตรงนี้มันไม่ต้องสอดคล้องกัน
อืม
นั้นถ้าเราไปถามคนนึงว่าเป็นเพศอะไรเขาอาจจะบอกว่าเขามีเพศกำเนิดเป็นชาย
อืม
แต่เขามีความเป็นหญิงจาก
ค่ะ
self determination เขาก็ตอบว่าเขาเป็น
ค่ะ
male แล้วเขาก็เป็น woman ละแต่พอถึงเวลาบทบาทเขาอาจจะเป็น feminine หรือ masculine ก็ได้ และเวลาเดียวกันรสนิยมเขากระเทยก็ไม่จำเป็นต้องชอบผู้ชายก็ได้กระเทยก็ชอบผู้หญิงได้ ลักษณะแบบเนี้ยที่คุณปูถามเนี่ยมันถึงได้คลี่ออกมาเป็นเพศสภาพ
อืม
ซึ่งมาจากหลักการ เพศสี่มิตินี่แหละ จนมันได้ก่อเกิดคำว่า
ค่ะ
LGBTIQN+
ค่ะ
lesbian gay bisexual
ค่ะ
นะแล้วก็ non
Transgender
transgender
Intersex
intersex แล้วก็ non binary แล้วก็ plus ไปคำว่า plus เนี่ยหมายถึงตอนนี้มี 30 เพศสภาพนะ คิดง่ายๆ เวลาที่เราจัด Pride Month ทั่วโลกเนี่ยจะมีคนมาชู
อืม
30 ธง เป็นเรื่องของธงเพศสภาพ
อืม
ซึ่งมาจากหลักไอ SOGIESC นี่แหละ
ค่ะ
เอาเรื่องของไอ้สี่มิติเนี่ยมากำหนด
ค่ะ
ขอยกตัวอย่างที่มัน plus อีกสัก 2 อัน คือถ้าพูดในรายการเนี่ยตี 4ก็ไม่จบนะ เพราะว่ามันเยอะมากนะ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวขยายเวลา
อย่างเช่นคำว่า plus เนี่ยนะครับอย่างเช่น pansexual เนี่ยหมายความว่าเรารักคนที่ตัวตนโดยไม่ได้คำนึงถึงเพศ
ค่ะ
พี่เดนนี่อาจจะรักพี่ปูและฉันสามีภรรยาเลยนะแต่พี่ไม่ได้หลุดจากความเป็นเกย์นะ
ค่ะ
เขาเรียก
อา
pansexual คือรักคนที่ตัวตนเท่านั้นคือคนคนนี้คนเดียวที่ฉันรักที่เป็นผู้หญิงนี่เขาเรียก pansexual แต่คำว่า
อ๋อค่ะ อืม
asexual เนี่ยอาจจะหมายถึงเรารักคนที่เราไม่มุ่งหวังเรื่องเพศอ่ะเขาเรียก romantic orientation แต่ไม่ได้หมายความพี่เป็นคนกามไตด้านอะไรไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
พี่มีอารมณ์ทางเพศเหมือนเดิม แต่พี่ไม่มีความรู้สึกที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็เลยเป็น asexual แบบนี้เป็นต้น เนี่ยมันคือเรื่องของรสนิยมกับเรื่องของเพศสี่มิติที่พี่คลี่ให้ฟังนี่แหละ
อืม ค่ะค่ะ
เกิดเป็นแสดงชอบจำไว้แค่นี้พอ เกิ
เออ
ดมาจากเพศอะไร และเป็นแบบไหน คือเราแล้วเราชอบแบบไหน แล้วเราแสดงแบบไหน เกิดเป็นแสดงชอบให้จบ
อืม
แล้วเราไปถามอย่างเงี้ยมันจะตกกล่องของผู้หญิงผู้ชายทั่วไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นไอ้ความหลากหลายทางเพศเนี่ย
อืม
SOGIESC อย่าไปเข้าใจว่าเขากำหนดเฉพาะเพศของเรานะ รวมทั้งชายและหญิงด้วย
ค่ะ
เพราะเราไปถามคุณพ่อเราคุณพ่อเราก็บอกคุณพ่อเป็นผู้ชาย
ค่ะ
แล้วคุณพ่อก็มีความเป็นชาย
อืม
แล้วคุณพ่อก็ชอบผู้หญิง แล้วคุณพ่อก็แสดงออกแบบผู้ชาย นั่นแสดงคุณพ่อก็อยู่ในหลัก SOGIESC เพราะฉะนั้นในความเบี่ยงเบนทางเพศในสมัยก่อนเขาคลี่ออกไปว่าชายหญิงทั่วไปไปอยู่กล่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอา LGBTIQN+ ไปอยู่กล่องหนึ่ง ถ้าคนมองตรงนี้มันใช่ก็แปลว่าเขาไม่ได้เบี่ยงเบนทางเพศ
ค่ะ
แต่ถ้าคนมองไม่ใช่ก็จะกลายเป็นความเบี่ยงเบนทางเพศ แท้จริงแล้วเพศทั้งหมดมันอยู่ในก้อนเดียวกัน
อืม
ดังนั้นตอนนี้ไม่มีใครมีความเบี่ยงเบนทางเพศแล้วนะ
ค่ะ
มีความหลากหลายทางเพศทั้งหมดซึ่งมัน include ชายหญิงทั่วไปอยู่ในนี้แล้ว
เออค่ะ
มาจากหลักเพศสี่มิตินี่แหละคือจบ
ค่ะ